สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำคือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่กำนันเนาะค่ะ ก็เอานางเอกสาวเนาะค่ะ ผู้มากความสามารถอีกท่านหนึ่งเนาะค่ะ แห่งบ้านหมอลำเพชรลำเพลินเนาะค่ะ มาฝากพี่ต้อนน้องคือเก่าคือเดิมค่ะ ปีนี้สิรับบทเนาะค่ะ แสดงเป็นอีหยังเนาะค่ะ ฝากพี่น้องส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะค่ะ ให้หนูบนเนาะค่ะ สุวิมลเนาะค่ะ เพชรลำเพลินพี่น้อง สาวน้อยผู้มากความสามารถเนาะค่ะ นางเอกน้อยของเฮาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ปีนี้ก็สังกัดเพชรลำเพลินพี่น้อง ลำเพลินกกขาขาวๆเนาะค่ะ มาฝากพี่ต้อนน้องค่ะ ไปเบิ่งความน่ารักของน้องเลยค่ะ น้องบนเนาะค่ะ หนูบน สุวิมลเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ก็เป็นหนึ่งศิลปินนะคะ ที่มากความสามารถคือกันค่ะพี่น้อง จับตาเนาะค่ะ จับตา จับตาพี่น้อง จับตา จับตาเบิ่งดีๆเนาะค่ะ ว่าน้องบนเนาะค่ะ สิได้รับเนาะค่ะ โตแสดงเป็นโตอีหยังเนาะค่ะ ปีนี้เนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากส่งกำลังแรงเชียร์แรงใจเนาะค่ะ หาน้องบนเนาะค่ะ นางเอกสาวแห่งบ้านเพชรลำเพลินของเฮาค่ะพี่น้อง ไปชมกันเลยค่ะ มื้อนี้มีภาพสวยๆนะคะ อ้างอิงมาจากเนาะค่ะ รูปภาพของน้องบนเนาะค่ะ แล้วก็เสียงร้องเสียงลำมาฝากพี่ต้อนน้องเนาะค่ะ ไปชมกับแม่กำนันเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่กำนันแหน่เด้อค่ะ เพื่อจะบ่พลาดคลิปต่างๆเนาะค่ะ สาระดีๆเนาะค่ะ คลิปหมอลำจากทางช่องแม่กำนันค่ะ พี่น้องไปชมกันเลยค่ะ
เสียงแฟนเขาฟังแล้วยืนเซิน เสียงเอิ้นหาน้องเขียว เฉลียวหัวใจจนเซิน สลับแฟนน้องเคยเจอ